สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมารีวิว map Roblox ที่ผมนั้นได้สร้างเองนะครับ ซึ่งผมเนี่ยใช้เวลาสร้างแบบนี้เป็นเวลาหนึ่งปีเต็มเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปลอง test map กันเลยนะครับ มา run เกมกันนะครับ โอเค ซึ่ง map นี้ผมก็ใช้เวลาสร้างมานานมากๆเลยนะครับ ใช้เวลาสร้างตั้งปีหนึ่งเลยนะครับ โอเค ซึ่ง map เนี่ยผมก็ไม่ได้แบบเปิดบอกคลิปหรือทำอะไรนะ ผมแบบเออแอบไปแอบสร้างมานะ ซึ่ง map นี้ก็ยังสร้างไม่เสร็จอะครับ เพิ่งสร้างได้แค่แบบเออคร่าวๆอะนะ แต่ระบบก็พอได้แล้วเหลือแค่ผมนั้นต้องใส่ผีเข้ามาใน map ผมนะครับ เพื่อเพิ่มความน่ากลัวนะครับ นี่นะครับ ผมมีไฟฉาย แล้วก็มีไฟฉายอีกอันนะ ทำแบบมาเผื่อไว้อันไหนดีสุดค่อยเอานะครับ ซึ่งเกมผมเนี่ยจะมีระบบความหิวด้วยนะครับ ให้แบบเป็นแนวแบบเออผี horror แล้วก็มีเอ่อการเอาชีวิตรอดด้วยนะครับ แล้วอันนี้จะเป็นบรรยากาศตอนเช้าของ map ผมนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ซึ่ง map นี้ยังสร้างไม่ค่อยเสร็จนะครับ ก็กราฟิกผมว่าสวยสวยในระดับหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งมันก็จะมี <laughs> noob ผี noob <laughs> ไม่ใช่ มันเป็น noob แบบถือดาบแล้วจะมาไล่ฟันเรานะ ซึ่งผมก็ไม่ไม่รู้ว่ามาทำอะไรนะ ซึ่งผมก็มีโรงเรียนของผมนะครับ ชื่อโรงเรียน โรงเรียนชุมชนพัฒนาศึกษานะครับ แล้วก็จะมีธงชาติไทยตรงนี้นะ ซึ่งเป็นแบบที่ผมนั้น ตอนแรก ๆ ที่ผมเพิ่งมาสร้างแบบนี้คือผมไม่ได้ตั้งใจจะสร้างนะ ผมแค่มาแบบสร้างเล่นๆเพื่อให้เพื่อนผมมาเล่นนะ แต่ว่ามันก็เป็นเริ่มโปรเจกต์อะ มันทำให้ผมเริ่มโปรเจกต์การสร้างแบบนะ ซึ่งไอ้โปรเจกต์เนี้ยผมก็อยาก ผมรู้สึกว่าสร้างเกมมันดูสนุกนะ แบบทำอะไรเองได้หมดเลยอะ ผมก็เลยแบบลองสร้างแบบ Roblox ของตัวเองบ้าง ผมรู้สึกว่ามันก็สนุกดีอะ เออ ถ้าเกิดใครอยากลองไปเข้าไป test นะ มันก็ไม่มีอะไรมากหรอก มีแค่แบบแสงกับเออของต่างๆให้ดูเล่นอะ มันก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ map ไว้ข้างล่างใต้คำอธิบายนะครับผมก็คลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ก่อนไปดื่มโค้กนิดหน่อย สดชื่น โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย